ณ ป่าใหญ่แห่งหนึ่งในประเทศไทย ช้างสาวตัวหนึ่งอยู่กับโขลงใหญ่ เธอท้องแก่ใกล้คลอดแล้ว ทุกๆวัน เธอจะมองหาสถานที่ที่เหมาะที่จะคลอดลูกให้ปลอดภัยไว้ และเมื่อวันนั้นมาถึง เธอก็ได้ปลีกตัวออกจากโขลงเพื่อที่จะคลอดลูกโดยลำพัง โดยมีสายตาของเพื่อนๆและญาติในโขลงมองดูด้วยความเป็นห่วง เมื่อเวลาใกล้คลอดมาถึง เธอร้องด้วยความเจ็บปวด เบ่งแล้วเบ่งอีก พยายามที่จะคว้ากิ่งไม้ใบหญ้าแถวนั้น เพื่อที่จะได้เกร็งช่องท้อง เบ่งลูกออกมา ผ่านไปเป็นชั่วโมงชั่วโมง ในที่สุดเวลานั้นก็มาถึง อ้า เธอกลั้นใจเฮือกสุดท้ายและมันก็ได้ผล เสียงหล่นดังตุ๊บลงกับพื้น สร้างความดีใจและตื่นเต้นให้กับเธอเป็นอย่างมาก ท่ามกลางความเจ็บปวดที่ค่อยๆบรรเทาลง เธอมองที่ลูกน้อย เห็นได้ลางๆว่าหลับตาพริ้มอยู่ในถุงน้ำคร่ำ ไม่ขยับเขยื้อน เธอจึงปฏิบัติตามที่เคยสืบทอดความรู้รุ่นต่อรุ่นกันมา โดยใช้เท้าเขี่ยรกให้แตก ใช้งวงช่วยในการทำให้ถุงน้ำคร่ำทะลุให้ได้
ถ้าลูกออกมาแล้วไม่ดิ้นหรือช่วยตัวเองไม่ได้ เราจะต้องช่วยลูกด้วยนะ ใช้เท้าเหยียบ และทำยังไงก็ได้ให้ถุงน้ำคร่ำแตกออกมา ลูกเราจะได้หายใจได้
เธอนึกถึงคำเพื่อนในโขลงที่บอกไว้ เธอทั้งเขี่ยทั้งเตะ แต่ลูกก็ยังนิ่งเงียบ ไม่ขยับร่างกายเลย เธอเริ่มใจเสีย ทำยังไงดี ทำยังไงดี ด้วยความมืดและความลนลานของเธอเอง เธอกระทืบผิดอยู่หลายครั้ง ในที่สุดถุงน้ำคร่ำก็แตกออก ลูกของเธอหายใจได้เองแล้ว เธอร้องด้วยความดีใจ ลุกขึ้นเถอะลูก เราจะต้องรีบไปกันต่อ ถ้าช้าโขลงเขาจะทิ้งเราไว้นะลูก เธอเอ่ย พร้อมกับพยุงลูกให้ลุกขึ้น ช้างน้อยแรกเกิดพยายามที่จะลุกขึ้น โดยใช้เท้าหน้าค่อยๆยันกายขึ้น แต่ก็ล้มคว่ำไม่เป็นท่าลงไปทันที พยายามหน่อยนะ อดทนเอาหน่อย แม่พูด พร้อมกับใช้งวงประคองเพื่อให้ลูกเธอยืนขึ้นให้ได้ ช้างน้อยพยายามอีกครั้งโดยพยุงตัวด้วยขาหน้า และฝืนจะยืนขึ้นตามเสียงของแม่ที่แว่วอยู่ในหัว ลูกจ๋า ฝืนหน่อยนะ ถ้าเดินได้ก้าวแรกแล้ว ก้าวต่อๆไปก็ง่ายขึ้นแล้วละ เสียงแม่บอก แต่ไม่ว่าแม่จะช่วยช้างน้อยแค่ไหน และตัวช้างน้อยเองก็พยายามเต็มที่ที่จะลุกขึ้น ก็ไม่สามารถที่จะช่วยให้ลูกของเธอลุกขึ้นได้เลย อย่าว่าแต่เดิน แค่ยืนให้ได้ ลูกช้างก็ยังไม่สามารถทำได้ เสียงร้องของจ่าโขลงดังสะท้านทั้งป่า เป็นการเตือนว่าให้เตรียมตัวออกเดินทางกันต่อได้แล้ว แม่ช้างกระวนกระวายเดินวนไปวนมา ขุดดินรอบๆลูกน้อย เผื่อพื้นต่างระดับจะช่วยให้ลูกมีพื้นที่ในการพยุงตัวเองขึ้นอีกครั้ง เวลาผ่านไปชั่วโมงแล้วชั่วโมงเล่า เธอก็ยังไม่ยอมแพ้ จนลูกน้อยบาดเจ็บ เนื้อตัวเต็มไปด้วยแผล เสียงหัวหน้าโขลงร้องเตือนครั้งสุดท้าย เธอมองหน้าลูกน้อยอย่างทุกข์ระทม ฉันจะทำยังไงดี ฉันจะทำยังไงดี เธอประเมินสถานการณ์ หากฉันเลือกที่จะอยู่กับลูก โดยทิ้งโขลงในสภาพการตอนนี้ ฉันกับลูกก็คงไม่รอดแน่ๆ การที่เราจะเลี้ยงลูกแรกเกิดโดยลำพังทั้งที่เพิ่งจะคลอด เป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว อย่ากระนั้นเลย เราปล่อยลูกเราทิ้งไว้ที่นี่ก่อน ชรอยเส้นทางนี้มนุษย์ผ่านมาบ่อย อาจจะพบเจอลูกของเราก็เป็นได้ ถ้าเป็นเช่นนั้น โอกาสรอดของลูกย่อมมีมากกว่าที่เราจะอยู่ด้วยโดยทำอะไรไม่ได้เลย เมื่อคิดได้ดังนั้น แม่ช้างรีบหักกิ่งไม้ใบไม้มาปิดร่างของลูกตัวเองไว้ พรางไว้ก่อนนะลูก ขอให้เทวดาอารักษ์ปกปักรักษาลูกของเราด้วยเถิด แม่ช้างพร่ำพรรณนาก่อนมองหน้าลูกเป็นครั้งสุดท้าย พร้อมกับบอกลูกทั้งน้ำตาว่า ลูกเอ๋ย อดทนให้ได้ เส้นทางนี้เป็นที่สัญจรของมนุษย์ผู้มีเมตตา หากเขาเจอเจ้า เจ้าจะปลอดภัยแน่นอน ช้างน้อยนอนฟังเสียงฝีเท้าแม่เดินจากไป ทั้งเหนื่อยอ่อนและหวาดกลัว
แม่จ๋า ช่วยด้วย หนูกลัวจังเลย
จากการที่ออกจากถุงน้ำคร่ำมานานหลายชั่วโมง ทำให้ผิวหนังเริ่มแห้งผาก มดแมลงเริ่มมาไต่ตอม ช้างน้อยกระเสือกกระสน คลานหลบเข้าไปในกอไผ่ให้ลึกขึ้น ลำคอแห้งแทบจะเป็นผุยผง เราต้องสู้ แม่บอกไว้ หากมนุษย์เจอเรา เราต้องรอดแน่นอน ช้างน้อยพยายามที่จะไม่หลับ แต่ด้วยตั้งแต่ออกจากท้องแม่มา ยังไม่ได้กินนมหรืออะไรเลย แม่จ๋า ลูกเหนื่อยเหลือเกิน แม่จ๋า ช้างน้อยได้ยินเสียงอื้ออึงรอบกาย หรือว่ามนุษย์จะเจอเราแล้ว จะมีคนมาช่วยเราแล้ว ตามที่แม่บอกไว้หรือเปล่านะ ช้างน้อยพยายามฟังเสียงให้แน่ใจว่าไม่ใช่ความฝัน นี่มันลูกช้างนี่ ดูแล้วเพิ่งน่าจะคลอด แล้วแม่ไปไหนล่ะเนี่ย เอ้าพวกเราช่วยกันหน่อยเร็ว เสียงชายอีกคนกล่าวว่า ดูเหมือนแม่มันน่าจะทิ้งไปแล้ว โอ้ น่าสงสารคงจะหิวแน่ๆเลย เดี๋ยวพวกเราช่วยเองนะ ว่าแล้วพวกเขาก็โกลาหล บ้างโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ บ้างก่อไฟเพื่อต้มข้าว เอาน้ำข้าวให้ช้างน้อยกินประทังชีวิตไปก่อน การขาดนมหรืออาหารในช่วงแรกเกิดเป็นอันตรายอย่างยิ่ง สิ่งที่เจ้าช้างน้อยได้ลิ้มรสมื้อแรกคือ น้ำข้าวต้ม ซึ่งเจ้าช้างก็พยายามค่อยๆกลืนลงลำคออย่างยากลำบาก มันแสบลึกบาดเป็นทางลงไปในลำคอ เป็นสิ่งแรกที่ตกถึงท้องตั้งแต่เกิดมา
แม่จ๋า แม่อยู่ไหน หนูรอดตายแล้วนะแม่
ทั้งหมดเริ่มขั้นตอนการขนย้ายลูกช้าง ถึงจะเป็นแค่ลูกช้าง น้ำหนักก็100กว่าโลได้ พื้นที่ลาดชันหินขรุขระ อาจทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ง่าย ทุกคนต่างช่วยกันหามลูกช้างออกจากป่าด้วยความทุลักทุเล ทั้งหมดได้หามลูกช้างให้มาพักชั่วคราวที่บ้านหลังหนึ่ง ซึ่งตอนนี้ลูกช้างอุ่นใจมากขึ้น แต่ความหวาดระแวงว่าจะถูกทิ้งอีกครั้ง ยังกรุ่นอยู่ในหัวใจ ให้ชื่อว่าข้าวต้มแล้วกันนะ ตั้งแต่นั้นมา ลูกช้างก็ได้ยินมนุษย์เรียกตัวเองว่าน้องข้าวต้ม
แม่จ๋า หนูสบายดีนะ หนูปลอดภัยแล้ว หนูจะเป็นเด็กดีและอดทนตามที่แม่สอน รอก่อนนะแม่นะ
ช้างน้อยส่งจิตถึงแม่ช้างก่อนผล็อยหลับไป แม่ช้างหลังจากที่เข้าร่วมเดินทางกับโขลงแล้ว ก็จิตใจร้อนรุ่มกระวนกระวาย แม่รู้ว่าลูกตัวเองเป็นตายร้ายดียังไง มนุษย์เจอลูกของเธอไหม ได้รับการช่วยเหลือหรือเปล่า หรือว่าแค่คิดถึงตรงนี้ แม่ช้างก็แทบจะทนไม่ได้ นางกระสับกระส่าย จนช้างอีกตัวได้พูดขึ้น หักอกหักใจเถิดนะแม่นะ เขาคงไม่มีวาสนาต่อกัน ป่านนี้แล้ว ช้างน้อยคงจะไปสวรรค์แล้วละเมื่อได้ยินคำนี้เหมือนฟางเส้นสุดท้าย แม่ช้างทนไม่ไหวอีกต่อไป เธอหันหลังกลับไปทางเดิม เพื่อดูให้แน่ใจว่าลูกของเธอยังอยู่หรือว่าตายกันแน่ เธอวิ่งฝ่าสายฝน เดินข้ามห้วยน้ำ ข้ามภูเขา เดินทางตัวเดียว โดยไม่ห่วงอันตรายของตัวเองแม้แต่น้อย ลูกจ๋าแม่ขอโทษ รอแม่หน่อยนะ แม่กำลังจะไปหา กลางดึกของอีกวัน แม่ช้างก็มาถึงจุดที่นางเคยคลอดลูกทิ้งไว้ เธอเดินวนเวียนไปมาเพื่อหาดูร่างของลูก หากลูกตายจะยังเห็นซาก นางเดินหาหลายรอบ หรือว่ามนุษย์จะช่วยลูกเราไว้แล้ว นางคิดอย่างมีความหวัง งั้นเราต้องออกไปดูว่ามนุษย์ได้ช่วยลูกเราไว้จริงๆไหม ว่าแล้ว นางก็เริ่มเดินทางมุ่งหน้าสู่ถนนคอนกรีตนอกป่า นั่นแม่ช้างนี่คงจะมาตามหาลูกแน่ๆ นั่นสิ น่าสงสารจริงๆ มาตัวเดียวด้วยนะ อันตรายนะเนี่ย ฉันเห็นมา2 วันละคงมาดูลูกน่ะ แล้วก็มีเสียงตะโกนบอกแม่ช้างไปว่า ลูกของเธอมีคนใจบุญเอาไปรักษาอยู่น่ะ ไม่ต้องห่วงนะ ถ้าหายแล้วจะเอามาคืนให้ แม่ช้างได้ฟังน้ำตาไหล พยักหน้า ก่อนหายเข้าไปในป่า ข้าวต้มได้รับความช่วยเหลือให้ย้ายไปอยู่ยังสถานที่แห่งใหม่ที่เหมาะสม และได้รับการดูแลรักษาจากทั้งคุณหมอและมนุษย์ผู้มีความเมตตาเป็นเลิศ เมื่อช้างน้อยได้รับการประคบประหงม เอาใจใส่และความรักจากมนุษย์รอบด้าน ก็ทำให้หัวใจแช่มชื่นขึ้นมาบ้าง ร่าเริงสดใสเป็นอย่างดี เจ้าช้างพยายามกินนมและฝึกเดินในทุกๆวัน เพื่อสักวันหนึ่งจะได้เดินเข้าฝูงพร้อมหน้ากับแม่อย่างภาคภูมิใจ
แม่จ๋า หนูจะต้องเดินได้และหายดี และสักวันเราจะได้เจอกันอีกนะแม่จ๋า
แม่ช้างยังคงเดินวนเวียนอยู่ที่เดิมไม่จากไปไหน สักวันเราจะได้เจอกันอีกนะลูกนะ คือเสียงเรียกจากหัวใจของผู้เป็นแม่